โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงม็อดเสกรถ add-on กันนะครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อรถนะครับ ก็คือลงเสร็จปุ๊บ สามารถ กดที่ชื่อรถที่เราลงได้เลยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวการลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับการลง mod ตัวนี้นะครับ ทุกคนจะต้องลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับสำหรับคลิปลง mod พื้นฐานนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิมนะครับผม โอเคทุกคนพอมาหน้านี้นะครับให้กดดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับผม กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับอันเนี้ยผมเคยดาวน์โหลดไปรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแทรก เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับตรงนี้ ให้ทุกคน แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ผมแตกไฟล์แล้วผมจะเปิดไว้รอเลยนะครับผม สำหรับการลงนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด ไฟล์เกมก่อนเลยนะครับ เปิดไฟล์เกมขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เกมของผมนะ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือก2โฟลเดอร์นะครับ ลากมาเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็เข้าไปเล่นที่ตัวเกมได้เลยนะครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่ที่ตัวเกมกันแล้วนะครับ เราก็กด F5 ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับทุกคน จากนั้นกด Enter เข้าไปครับ สำหรับตัว Setting นะครับกดเข้ามา ตัวแรกนะครับผมจะติ๊กออกนะครับเนื่องจากผมไม่อยากให้เราเข้าไปอยู่ในรถเลยนะครับเวลาเสกรถมานะครับ กดกลับนะครับ ส่วนการเสกรถนะครับก็มาตัวที่2นะครับ Search Vehicle นะครับ กดเข้าไปครับผม จะเห็นว่าผมมี D-MAX 18 นะครับ ดูนะ กด Enter นะครับเรียบร้อยทุกคน จากนั้นเราก็กด F5 ออกได้เลยนะครับโอ้โหดูดิ ดูทุกคน ตัวนี้ปี 2018 นะครับ แต่งให้พร้อมนะครับ ต้องขอบคุณนะครับพี่ ช่อง Big Racing นะครับ ผมไปเจอพอดีนะครับบังเอิญไปเจอนะครับ เป็นรถ ที่พี่เขาบอกว่าหลุดมานะครับผม จริงๆเขาขายนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมให้อยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับรถตัวนี้นะ จะเป็น add-on นะครับผม โอเคทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองรถกันสักรอบหนึ่งนะครับ อ๋อแพนด้าซิ่งด้วยนะครับ มาไหนมาอะไรเนี่ย <laughs> มาอะไรเนี่ย มาอะไรมาอะไร ไม่ต้องนำทางแล้วนะครับจำได้แล้วนะครับว่าร้านแต่งรถอยู่ไหน
What brings you in today?
นี่นะครับทุกคน เราแต่งอะไรได้บ้างก็ น่าจะไม่เยอะนะสำหรับการแต่งที่ร้านปกตินะครับ
Perfect installation.
ใส่อะไรไปได้เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้โลโก้นะครับ เป็นสีแดงนะครับ
Oh, the power,
Engine
the power!
อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ปลายท่อนะครับ น่าจะใช่นะ ส่วนตัวนี้แก้มข้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่นะ ตัวนี้ คืออะไรอ่ะ
You got great taste.
บางทีเราก็ไม่เห็นนะครับ อันเนี้ยเปลี่ยนนะครับ ฝากระโปรงนะ แต่ก็เหมือนเดิม แต่ก็เป็นเสียง10ล้อเหมือนเดิมนะครับ เอาเสียงนี้ไว้ก่อนเลย ไฟหน้านะครับ เป็นซีนอนนะครับ แล้วก็ไฟใต้ท้องนะ เหมือนเดิมนะทุกคน ไฟใต้ท้องไม่น่าจะมีนะ แต่ว่าติดตั้งได้นะ เพราะไม่เห็นโผล่มา <laughs> หรือว่าเราต้องเปิดไฟก่อน ป้ายทะเบียนไม่ต้องนะครับ อันนี้คือ สีละ สีรถครับทุกคน ชอบสีอะไรอ่ะ สีเหลือง โอ้โห Racing Green ผมชอบสีเขียวนะครับ ใส่ไป ใส่ ไป
This'll give you some more zip.
เทอร์โบ ใส่ไป ล้อไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ หน้าต่างไม่ต้องเปลี่ยน โอเค รถก็ยังไม่แรงนะทุกคน หากมีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้โห การทรงตัวเขาดีจริงๆ <laughs> มาประมาณนี้ทุกคน สำหรับ การลงม็อดเสกรถนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง BEST THAILOEI ด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ